ดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกมสักรักกันนะคะ เข้าเกมเลยโอ้ยทำไมมันนานขนาดนี้ ก่อนจะเข้าได้ เปิดเสียงก่อน เดี๋ยวนะ วันนี้เราจะมาเล่นด่านกระโดดกันค่ะ <laughs> วิธีการเล่นคือเรายังไม่ได้สมัครเลยมันจะมีไม่มีสีชมพูจะเสกด่านกระโดด อะไรก็ไม่ได้ ทุกคนกดถ้าทุกคนกดตามมาได้นะกดไปเมนูค่ะ กดไปเมนู แล้วก็กดไปที่พ็อปนะ ก็ไป แล้วมันจะมีให้สมัครสมัครตรงไหนวะ อาจจะจำไม่ได้เหมือนกันเนาะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ก็อาจจะใช่นะคะ ตรงนี้แหละ พิมพ์ไปมั่วๆเลยก็ได้นะทุกคน พิมพ์ไปมั่วๆเลยค่ะ แล้วก็กด โอเคอะพิมพ์ไปมั่วแล้วก็กดโอเค เลือกได้เปล่า มั่ว ถ้า แสดงว่ามีคนใช้ชื่อนี้ อะไรเดียว ชื่ออะไรอ่ะ ก็รอนะทุกคนรอ โอ๊ยไม่ได้เลยอ่ะ ทำยังไงดี หรือว่าจะต้องเอา ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โหคือไม่ได้เลยอะทุกคน งั้นเราจะไม่สมัครก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไม่สมัครแล้ว เราจะสอน ทำการพูดภาษาไทยเราจะสอนวิธีการทำพูดภาษาไทย นี่สมมติเราจะไปคุยกับผู้ชายบ้านคนนี้เราจะคุยกับผู้ชายคนนี้ใช่ไหม เราวิธีการพิมพ์ภาษาไทยก็คือเราจะต้องกดไปตรงเนี้ย กดไปตรงเมนูเหมือนเดิม เมนูตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดไปที่พ็อป กดไปที่พ็อปเหมือนเดิมนะ คือเข้ามาเมนูกันก่อน แล้วก็กด กดอ่ะโอ้ยทุกคนมันไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ กดเข้ามาที่ชลาอีดิปนะคะ ชลาอีดิป กดไป จะเจอนั่นหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ชลาอีดิปทุกคนเราขอโทษเรากดผิดอ่ะ กดเลือกค่ะทุกคนเฮ้ยนี่เห็นไหมนี่พอเราสมัครเรียบร้อยมันจะขึ้นสีชมพูอันนี้ก็คือเราไปไหนก็ได้อะ วะ เน็ตค้างอ่ะทุกคนเนี่ยก็คือค้างมันจะดาวน์โหลดอยู่นะ โอ้ย รอจังเลยกดตรงสีชมพูตรงนี้เลยนะทุกคน จะไปบ้านใครต้องกดสีชมพูตรงนี้เพื่อเอามา มันติดอะไรปะเนี่ย คือเรา มันติดไม่ได้เลย มันก็ไม่ได้เลยนะทุกคน เราต้องใส่รหัสแทน อันนี้ก็คือใส่เลข ID นะทุกคน เรารู้รหัส กดผิด 9416535515982 6 ทุกคนน่าจะเคยเจอรหัสนี้นะ เราลองดูก่อน ถ้ามันได้ไหม เพราะว่าอันนี้คือ เราสมัครอันนี้ก็คือรอนะคะรอแล้วก็กดโอเค คือเราหาอยู่มันกำลัง โหลดอย่างเงี้ยเลยอะทุกคนเราไม่รู้มันรอนานมากเลยอะ รอนานมากเลยรอเดียวๆหน่อยสิ พยายามกดนะมันก็ไม่โหลดเลยอะเหมือนที่คิดแต่ทุกคนก็คือ เน็ตช้า เน็ตช้า เน็ตช้าอยู่นะทุกคน รู้ว่าถ้าเล่นเกมแล้วเน็ตมันช้าหรือว่าเราไม่ได้เปิดเน็ตวะ ไม่ได้เปิดหรือเปล่าลืม หรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ เอ๊ะ อย่างนี้แหละแล้วก็ เครื่องบินถ้าปิดจะเป็นสีส้มเอ๊ะเราลืมเปิด Wi-Fi เปล่าเนี่ยอาจจะลืมเปิด Wi-Fi มันก็เลยไม่ได้นะคะ ลองเปิด Wi-Fi ดูก่อนดิง่ายเลย เปิด Wi-Fi เปิดเน็ตอ่ะ ถ้าไม่ได้ก็คือ ไม่ได้เราจะไม่ลงคลิปแล้วนะ โห นานกดไปอีก ว่าแหละต้องสร้างเอง ต้องสร้างเองแหละทุกคน นานมากเลยอะทุกคน คือรอไม่ไหวแล้วนะ นานมาก คือนานแบบนานมากเลยนะทุกคน คือนานมาก แต่ว่าเรามาสร้างเองดีกว่า เราว่าไปบ้านเราก่อน คือเราน่าจะสร้างเองนะทุกคน เราสร้างใครดีอะ ความจริงไม่อยากสร้างเลยอะ ขี้เกียจ ขี้เกียจสร้างทุกคน แต่ว่ามันเน็ตมันไม่ได้ มันไม่ดี เราก็เลยจะต้องสร้างซะเลย คือต้องสร้างแล้วว่า คือถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็คือแย่นะ เพราะว่า ถ้าไม่สร้างก็คือแย่เลย สีชมพูไหม ชมพู ชมพู สีชมพูนี่ก็สวยเหมือนกันนะทุกคน เราจะทำชมพูฟ้าดีไหมอ่ะ คือเราจะบอกว่าเราชอบต้นขานะทุกคน ไว้ เอ๊ะ คือเราน่าจะใช้เจ็ตแพ็กอะ คือสร้างแบบนี้ไม่ค่อยสะดวก ชมพูฟ้าชมพูนี่สวยเหมือนกันนะทุกคน เราว่าด่านนี้จะแบบ คือว่ามันแบบยังไงก็ไม่รู้ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห นาฬิกาไปเร็วเหมือนกันเนี่ย คือไม่ได้ตั้งนาน ก็คือต้องมาสร้างเองซะเลย คือเราอยาก เลยทำด่านให้เยอะๆเลยดีกว่า อันนี้สีฟ้า เออ ใช่สีฟ้า สี ก็เป็นหัวใจใหญ่ๆ 10 เลยก็ได้นะทุกคน ใครที่มาเล่นอันนี้นะด่านเราเนี่ย ก็คือ คือสีฟ้ามันสดใสมาก คืออันนี้เราจะสร้างอะไรดีอะ เราอันนี้ก็คือปล่อยมันไปเลยจ้า มันไม่ก็กระจุกเป็นจุกๆไง ก็คือ กด กบสตาร์นะ แต่ว่า ฟ้า สีชมพู ลืมกดตรงเนี้ยทุกคนต้องกด คืออันนี้มันจะสามารถสร้าง ทุกคนจะสงสัยไหมว่าสีฟ้าล่องหนได้ มันล่องหนได้ยังไงรู้ไหม คือเรากดแต่ตรงเนี้ย ถ้าจะให้มันล่องหนก็กด ก็เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมา ก็แค่เลื่อนลงมา แล้วจากที่มันติ๊กถูกตรงเนี้ย มันจะอะไรไหมเหยียบได้ปะ เออ เหยียบได้อะ เนี่ยเหยียบได้เห็นไหมทุกคน วิธีการทำให้มันเหยียบไม่ได้ก็คือ เอาเครื่องหมาย เราสมมติเป็นสีฟ้ากัน เอาเครื่องหมายติ๊กถูก ทุกคนจะเห็นว่ามันติ๊กถูกอย่างนี้ใช่ไหม เอาเครื่องหมายนะ ออกนะคะ เอาเครื่องหมายออก เอาเครื่องหมายออกนะคะ เนี่ยมันก็จะแบบล่องหนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่ใช่สายตา เราทำอุ้งเท้าบ้าง เอ้ย ผ่านมา 1 นาทีแล้วนี่หว่า คือนาฬิกาไปไวมากเลยอะ ใหญ่ๆ ถ้าใครจะสร้างใหญ่เราก็สร้างใหญ่นะคะ ไม่สร้างเล็กนะ แล้วก็ เราสร้างมาได้ตั้งสองอันอะ คืออันนี้เป็นสีชมพู แต่อันนี้ก็ไม่ลงค่ะทุกคน ลวดลายมันสวยมากเลยอะทุกคน คือลวดลายมันสวยมากเลยอะ เฮ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใครอยากให้สอนทำลวดลายเนี้ย คอมเมนต์บอกมาได้นะทุกคนอะ อันนี้บางคนก็คือจะทำไม่เป็นใช่ไหม คือบางคนอะทำไม่เป็น แต่ว่าวิธีการทำสวยๆอะ คือมันจะมีเคล็ดลับอยู่นะ แล้วก็ เนี่ยทุกคน มันจะต้องไม่ล่องหนทั้งสองอัน ต้องใช้สองอันทุกคน อ่ะ เอาไว้ตรงกลางนะ แล้วก็เอาสีฟ้าใช่ไหม ไว้อย่างนี้ ทุกคนต้องเสกอะไรก็ได้นะ เป็นด่านที่มันมีสองสีอะทุกคน ประมาณมีสองสี ให้มันมีสองสีนะ จะเป็นสมมติ อันนี้คือสมมตินะ ชมพูฟ้า ม่วงขาว เขียวน้ำเงิน แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีอ่อนๆนะ แดงส้มแบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเอามาต่อกันจะน่ารักขึ้น แต่เนี่ย แต่เราเลือกฟ้าชมพูไง บางคนอ่ะไม่เคยทำ ทำไม่เป็นใช่ไหม อันนี้ก็คือเราเอามาสอนนะ เราเอามาสอนเฉยนะ แล้วก็เอาไปเลย อันนี้ เอ้ย กดตรงนี้นะทุกคน คือถ้าจะสร้างอะไร เอ้ย คือมันชอบกดเป็นเพนอะ เราลองเพนก่อนละกัน คืออันนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้เนี่ย อย่างเช่นเราเอาสีม่วงบ้างดีกว่า คือเหมือนนะ อย่างเงี้ย เราจะเอาอะไรดีอะ เอ้ย เอ้ย อันนี้มันตกบ้างอะ อันที่มันตกก็คือเหนื่อยเลยนะทุกคน ก็คือเหนื่อยเลยนะ อันนี้คือต้องใหญ่ๆนะ เอาสีชมพูดีกว่า สีชมพูถ้ามันเข้ากับเหมือนด่านน้ำปั่นสีม่วงอะทุกคน คือเราต้องเอามาต่อให้ได้อะ ต่อกันให้ได้นะ นี่ทุกคน มันจะออกเป็นม่วงชมพูเลยทุกคน เหมือนกันมาก อันนี้ก็คือบางคนอาจจะทำไม่เป็น คือเมื่อกี้สอนปรับไปแล้วนะทุกคน คือปรับได้ตามใจชอบเลยนะ คืออันนี้เลยที่ไม่เอาเหมือนกัน เอาสีม่วง วิธีการทำให้ทำอย่างนี้นะ เผื่อบางคนทำไม่เป็น เอาสีม่วงใช่ไหม เสกไอ้นี่มา ไอเทมนี้ แล้วก็เสกอีก เอาตรงนี้เป็นสีชมพูตรงแบบเนี้ย เนี่ยทุกคนจะทำแบบนี้ก็ได้นะทุกคน คือจะทำแบบนี้ก็ได้ คือต่อจากฟ้าชมพูม่วง ทำแบบนี้ก็ได้นะทุกคน ก็คือมันนานแล้วอะยังสร้างไม่เสร็จเลยอะทุกคน เอาสักสองอันก็ได้ละกัน อันนี้ด่านนี้ก็อาจจะมีน้อยอยู่นะ คืออันนี้ขี้เกียจสร้าง สร้างนานมาก คือเราก็เอาตามที่เราทำได้ คือทุกคนจะเอาอะไรก็ได้แต่ต้องที่ตัวเองทำได้นะ แต่เราก็ทำได้นะทุกคน เอาอันนี้เอาไปต้องเอาชมพูกับส้ม อันนี้ส้มก่อน แล้วก็อันนี้ชมพูก่อน แล้วก็ไป ส้มชมพู เนี่ยสวยมากทุกคน เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาเนี่ยมาผสมกันก็ดีนะทุกคน คืออย่างเช่นแบบนี้เลยอะผสมกันสีก็สวยเลยนะทุกคน เอามาผสมกันได้เลยเนาะ คืออันนี้เราคิดว่าหมดแล้วแหละ คือแต่เราขี้เกียจทำจริงๆ คือมันต้องมาทำอะคือขี้เกียจจริงๆอะ เดี๋ยวรอบหน้าเราสร้างให้ดูแบบตอนนี้รู้สึกง่วงไงก็ไม่รู้ เราก็ง่วงนะทุกคน คือสร้างแบบ เยอะมาก คือสร้างเยอะมาก แบบก็คือเหนื่อยเลยสร้างโคตรเยอะ แต่ ที่เราสร้างเยอะแบบเยอะมากเลยอะ คือไม่รู้จะสร้างเยอะไปไหน แต่ว่าคนมันอยากสร้าง ทุกคนสามารถทำตรงชั้นแบบนี้ก็ได้นะ มันทำได้หลายอย่างกันเลย คือเราขี้เกียจมากเลยสร้าง สร้างโคตรนาน แบบนานมากเลยอะไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่เนาะ คือไม่รู้จะเสร็จตอนไหนกันนะทุกคน คือง่วงจริงๆนะ ง่วงแบบง่วงมาก ง่วงมากเลยอะ โอ้โห หัวใจสอง ไม่แน่ใจว่าหัวใจสองทำไปยัง กัน เพราะว่า คือเราเอาอะไรดี ลายสกอนนะทุกคน ดูดิ ทำไปทำมาก็งงแหละ คือมันได้ feel จริงๆอะทุกคน เขาขี้เกียจทำอะ สร้างโคตรเยอะ คือเราสร้างเยอะมาก คือไม่รู้มันจะสร้างอะไรเยอะขนาดนั้นเหมือนกันนะ แต่ก็คนมันอยากสร้างก็สร้างเยอะเลยอะ เราไม่รู้ว่าเล่นนานไหม คือเดี๋ยวเรายังไม่ได้เล่นเลยนะ คือยังไม่ได้เล่นเลย สร้างก็ไม่ได้เล่นเลย คือมันมีกี่ด่านก็ไม่รู้ แต่กล่อง ง่วงแล้วอะ คือยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ไหนลองเล่นก่อนดิ ถ้ามันไม่ยาวเราก็จะสร้างต่อให้มันยาวทุกคน คือเล่นโคตรเร็ว เอ้ย สีชมพูอ่ะ แต่ก็นานอยู่นะทุกคน คือผ่านมาแล้วอะทุกคน แต่เราก็ยังจะทำต่อแล้วกันเนาะ เราก็จะเสกอันนี้ไป สีเป็นสีกว้างๆแล้วกัน ขี้เกียจมากเลย คือขี้เกียจสร้างอ่ะ ใครชนะน่าจะต้องเป็นบาร์เบอร์บอล คือเราขอแค่นี้ก่อนได้ไหมอ่ะ คือสร้างแบบเยอะอ่ะ โคตรเยอะเหนื่อยด้วย ไม่ใช่อะไรนะทุกคน สร้างก็เหนื่อย เล่นก็เหนื่อย ง่วงจริงๆ เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องให้ดูตาเลยนะ ค้ำไปหมดแล้วเนี่ย คือสร้างแบบเยอะมากเลยอะ น้ำเงิน เราเอาน้ำเงินม่วงดีกว่า ทุกคนจะเสกซาบูตอนมาก็ได้ ซาบูตอน เอาแบบดิจิตอลไปเลย ดิจิตอล โห มันเหมือนมาก อันนี้เราจะเอาสีส้ม ส้มมั่งแต่ไม่อ่อนนะ จะเอาเข้ม แล้วก็เอาซาบูตอนมาอีก ซาบูตอนผสมกับสีเขียวกัน เอ้ย เขียว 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 เขียวนะ ลอง มันไม่ไหวแล้ว ทำไม่ไหวแล้วเนี่ย ง่วงมาก คือง่วงจริงเลย ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย คือตาใกล้คำแล้วเนี่ยทุกคน สร้างกูโคตรยาวเกิน คือสร้างยาวมาก อาจจะไม่ค่อยนะทุกคน คือมันทำแบบหมีแพนด้าไปแล้วอ่ะ อื้อหือ สร้างก็เหนื่อย สร้างเหนื่อยมากเลย สีชมพู โห แบบนี้เอาสีเหลืองนี่แหละ ผสม คือมันเรียกผสมเหรอ <laughs> มันเรียกผสมแน่เลย เราว่าเราทำบับเบิ้ลดีกว่านะทุกคน อ่างก็คือเอาเป็นบับเบิ้ลไปเลย ก็คืออันนี้เราสร้างแป๊บ คือมันอย่างเยอะเลยอะ ไว้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ด้วย เอาแบบนี้ แบบนี้ด้วย แล้วไม่จุด ไม่ไหว ไม่ไหวตามเคย ไม่ไหวตามเคยเลย เราว่าเราจะสร้าง bubble อะทุกคน เราว่าเราสร้าง bubble ดีกว่านะ bubble หายากใช้ชิปไปก่อน ใช้ชิปประกัน ในการสร้าง bubble นะทุกคน เราจะมาเล่น เอ๊ะ จะสร้าง bubble ไปเรื่อยๆ ก็คือจุดชัยชนะก็คือจะเป็น bubble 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 ความจริงเราก็สร้างสีได้นะ คืนนี้สร้างเป็น bubble ไปเลย bubble แบบน้ำ ค่ะ เป็นสี เอ้ย bubble จะต้องเป็นอันนี้ก่อน
ผมเหนียวปะล่ะถ้าไม่เหนียว เหนียวเปล่า ผมไม่ค่อยสระผมไง ถ้ามันไม่เหนียวมากไม่ต้องสระนะแต่ถ้ามันเหนียวก็สระ แต่ผมหนูเหม็นอยู่นะเพราะว่ามันมาดมหนูเห็นมีกลิ่นหอม
เลือกสีแบบ ชมพู น้ำเงิน แล้วก็ม่วง
มิว
ฟ้า ส้ม เหลือง เขียว อันนี้คือจะสร้างเป็น ของมูโรนะสร้างเป็น สีใส เลย ให้เป็นน้ำไปเลยยี่ยี่ยี่ 18ด่านก็18ด่าน เล่น โห สร้างโคตรเหนื่อยเลย ไว้พอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมาต่อใหม่ บิวที่สร้างกระโดดอัดคลิปอยู่ เรามาต่อใหม่ละกัน คราวนี้แค่นี้ก่อนละกัน อันนี้ก็คือ โอ้ my god เราจะเซฟว่าเป็นด่านกระโดดดีกว่า ไอ้สี นี่อะไรอะทุกคนเนี่ย มันจะลบเสียงเราอะ ลบไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่ายนี้ก็จะบ๊ายบายแหละ บ๊ายบาย ตกลงเลยเป็นเรนโบว์ไปด้วย เกเกโบจังตามชิงตา โดดหลายสี โอ้ย ขี้เกียจ บ๊ายบายแล้วกันเนาะ